ປາ ດອນນີ້ຖືຫຼາຍນີ້ ປາໂຕ ນີ້ ປາ ປາເສີມທັງນັ້ນເລີຍ ສາມໂຕເລີຍດອນນີ້. ປາ ໝານເລີຍທຸກຄົນເອີຍ. ປາເຮົາກະໄດ້ຫຼາຍເຕີບເລີຍທຸກຄົນເອີຍ ເຈັດແປດໂຕ ປາໂກຍ ພໍດີແລ້ວແລງແລ້ວຊ່ຳນີ້. ທັກທາຍສະບາຍດີ FC ທຸກທ່ານທີ່ຕິດຕາມ ແລະ ຮັບຊົມ. ສະບາຍດີຕອນທ່ຽງໆນະມື້ນີ້ ແລ້ວກໍວ່າຕອນແລງນີ້ແຫຼະ ເຮົາກໍຊິໄດ້ໄປນາອີກຄືເກົ່ານະທຸກຄົນເດ້. ເມື່ອວານນີ້ເຮົາຊື້ມອງປະໄວ້ ກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ໄປຢາມຢູ່. ຕອນເຊົ້ານີ້ມີສະບາຍໜ້ອຍໜຶ່ງ ເຮົາກໍຊິໄດ້ໄປຕອນແລງ. ໄປກັບເມສອງຄົນ ມື້ນີ້ສາວເພັນບໍ່ໄດ້ໄປທຸກຄົນເລີຍ ເພັນຕຳຫຸຢູ່ແຕ່ເຮືອນ ເອົາລົດໄຖໄປ. ເພິ່ນກະດອນທັນແລ້ວຢູ່. ໄດ້ໄປເລີຍ ເຊີ ເຊີຊິນໝູປ່າໄດ້
ໄດ້ແລ້ວໝູປ່າ
ເລີ
ປ່າໄອ້ຈະຮູ້ແລ້ວ ໂອເຄ ຈະໄປໄວ້ໃນນາ ໄປລະ
ໄປນາ
ໄປຕອນຄ່ຳ
ໂຢ ຄົນດູ ໄດ້ໄປເລີຍ ໄດ້ແຕ່ປານະ
ປາແລ້ວແຕ່ປາ
ເບິ່ງແຕ່ຄົນ ຄົນມີມານທັງໝົດ ອັນນີ້ນັ້ນ ໄປແຕ່ດອນມາແຕ່ປ່າ.
โอ้ไปที่ฮอนหน้าแล้วทุกคนเลย พอดีสูงนี่กับประมาณบ่ายโมง ไปนี่พอดีเฮาสิลงยามมองเลย เพราะว่ามันก็พี่หนาวมาเลยนะ มาฮอดแล้วก็เลาะไปหายามมองก็ทุกคนเลยมองก็ซื้อแต่เมื่อวานนี่ตอนนี้ก็โอ้ยเคยจะค่ำละประมาณ บ่ายโมงนี่แหละบ่ายโมงกว่าๆมื้อนี้ มาตัดลำมิ่นไว้มื้อนี้นะ ตัดไว้ตัดไว้มื้อหน้าเฮาสิมากลมันสบาย ตอนนี้เฮาสิไปหายามมองก่อนไปลุ้นนำกันนะทุกคนเลย มันสิมานบ่ โอ้สิมานอยู่บ่ ใส่แต่เมื่อวานนี้ทุกคนเลย ไหลบิทือแล้วซื้อปะเลยเมื่อคืนเมื่อวานนี้นะ มองก็ โอ้เห็นถือปลาจะได้นี่ปลากระเดิด ยามต่อก่อน ปลาดอนนี้ถือลายนี่ ปลาตัวนี่ ปลาประซึมทั้งนั้นเลยสามโตเลยดอนนี้ ก็มานเลยทุกคนเลย โอ้ห้าโตเลยทุกคนเลยดอนนี้ คุณนะ เสริมทั้งนั้นเลย ถือว่ามานอยู่ทุกคนเลย มื้อนี้นะนี่ปลา ดนๆนึงใส่เทื่อนึงล่ะคือหมานแน่ คันใส่ทุกมื้อทุกมื้อแล้วโอ้ยมันจะถือไปเลยนะ เอาสิเลาะไปหา ตัดลำมันก่อนมานี่ ได้ของกินแรงเลยทุกคนเลย ปิดปลาก่อนทุกคนเลย ปลาถือประมาณอยู่พอได้กินมื้อนี้ ปลาเขาก็ได้หลายตัวเลยทุกคนเลย 7-8 โตตะโกย พอดีแล้วแรงแล้วจำนี่ มื้อนี้เขาว่ามาขำจังมือทุกคนเลย กินข้าวแรงแล้วก็การเขต หากินกลางเว้นนี่โอ้มันจะยากเฮาก็สิได้การเขตแล้วก็ มือแรงการเขตน้อยทุกคนในยามนี้นะเขตน้อยหลายๆยามนี้ได้ เฮาขำแล้วก็ พอดีมาตัดลำมันตัดลำมันขำแล้วก็เฮาก็สิได้กินข้าวแรงกินข้าวแรงยากะ หาการเขตน้อยจังมือมื้อนี้นะประมาณ 7-8 โมงพุ่นแหละหอเทินแรง ตอนนี้ก็ไปหาตัดลำมันก่อนทุกคนเลยตัดลำมัน เมฆก็หายดีแล้วเฮ็ดเวได้แล้วปาดคอกะ
เดี๋ยวก่อน
ปาดข้างทุกคนเลย ปาดข้างเป็น จักมันหยังเขาฮ้องว่า ไม่ใช่ว่าไขมันพี่ละวะ
ไขมันก้อน
ไขมันก้อนอยู่ใต้ข้างนี่นะโมเมนต์อยู่ในคอดอกน้อยเดียวนึง ตอนนี้ก็เฮ็ดเวได้แล้ว
เกมแห้งก็ได้
ตัดลำมันไว้มานี่ ปลาลำมันก็ตัดได้หลายแล้วทุกคนเลยโอ้ โห แบกเก็บไว้ จะน้อยสิได้ปูอีก เดี๋ยวนี้ก็ พักผ่อนจะน้อยตัดต่อ พูดแล้ว ตัดลำมันก็ถือว่าได้หลายเติบทุกคนเลย เอาสิไปหาปิ้งปลาก่อนหิวข้าวแล้วตอนนี้ก็ ตะเว้นก็ค่อยขำลงก็ได้ เอากี่ข้าวแรงข้าวยังการเพศแล้วก็เลาะมือมื้อนี้นะ ดังไฟก่อนทุกคนเลย ปิ้งปลา ปีกปลากะสองปีกทุกคนเลยปลาซึม แซ่บขนาดเลย ตำแก้วก่อนทุกคนเลย จำกับปิ้งปลา ขางสูงนานสุกทุกคนเลย คือเรานานได้กิน เมตัดลำมันทาทุกคนเลยผู้เอามาปิ้งปลา ปิ้งปลาสุกแล้วก็ห้องเมมากิน หรือเขาไปกินอยู่ตะพูนกะ ปิ้งปลาสุกก่อนนะ ตอนนี้ก็โอ้ตะเวนก็ประมาณ5 โมงกว่าๆเลยทุกคนเลย ได้บรรยากาศสำคัญกินข้าวแรง อยู่ทงไหทงนาแล้วก็อยู่ศูนย์มันเนี่ยมื้อนี้ บรรยากาศทงไหทงนาทุกคนเลย ยามแรงๆเสียงนกเขาหันแซวแซว ตะเวนใกล้จะตกดินแล้วนะ ปีปลาเขาก็สุกละ ผู้ใดเขาจะไปกินอยู่ผู้ใดทุกคนเลย มีหมกระคากผู้มันยังได้บรรยากาศ อันนี้อยู่มันแดดซองอยู่นี่ เขาสิได้ไปกินอยู่ผู้แหละ แคมปลามันต้น
อืมขยันก็
ปีปลาเขาสุกเลยทุกคนเลย ผู้ละเขาสิไปกินอยู่ผู้ละมัน นี่มันมากินตอนนี้แล้วทุกคนเลย ผม รับมันต้น ปีปลานี่คว้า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 
ปลาซื่นแล้ว
มาทุกคนกินข้าวแรงน้ำเดียวมานี่ กินข้าวแรงกันแม้นตอนนี้ก็5 โมงละ คำเฮาสิการเขตแล้วก็เลาะมือมานี่นะ
ใครจะมาไม่กินพอดี ก็จะได้
โอ้จำแจว ปีงป่าจำแจวมานี่
แน่
มาทุกคน
นั่นน่ะน้อย กินไม่ใส่ขี้ก็พอดี
อ่ะโอเคทุกคนเลยตอนนี้เราก็ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วนะ มื้อนี้เราว่าสิอยู่การเขตน้อยกะ อยู่การอยู่เขตน้อยกะแต่บ่ได้ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งมันสิ บ่เห็นหุงทุกคนเลย มันเพราะว่ามันน้อยน้อยเขตนะ เราก็จับ ก็พอดำพอดีบ่เห็นหุงมันนะ ตอนนี้เราก็ได้กินข้าวกินน้ำแล้วก็มื้อนี้นี่มานา ปิ้งป่ายามมองทุกคนเลยถือว่าพอได้อยู่ได้กินอาหารบ้านเฮา ตอนนี้เราก็ได้กินข้าวกินน้ำแล้วก็คลิปเราก็จบลงเพียงนี้คลิปหน้าพอได้ไม่ขอบใจที่ติดตามและรับชม